นอกจากกล้ามเนื้อแขนยังได้กล้ามเนื้อขาแถมหัวใจแข็งแรงอีกด้วย Riverie RW 50 Rower กรรเชียงบกเครื่องจิ๋วแต่รับน้ำหนักได้เยอะ และยังผสมผสานการออกกำลังกายทั้ง cardio และ weight training ได้ในเครื่องเดียว ที่สำคัญยังลดแรงกระแทกที่หัวเข่าได้มากกว่าการวิ่งอีกด้วย จานล้อให้มาถึง 6 กิโลกรัม แถมเป็นระบบแม่เหล็กลื่น เหมือนได้พายเรือจริงๆ แถมปรับระดับได้ถึง 16 ระดับ เสริมสร้างกล้ามเนื้อได้มากขึ้น เพิ่มพลังปอดและหัวใจได้อีกด้วย เชื่อมต่อ KINOMAP จำลองสถานที่และระยะทางจากพื้นที่จริง แถมเก็บสถิติแข่งกับเพื่อนได้อีกนะ รับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลกรัม รองรับทุกสรีระอีกด้วย ที่รัดเท้าปรับได้ รัดแน่นไม่มีหลุดแน่นอน แถมที่วางสมาร์ทโฟนก็ยังปรับขนาดให้พอดีกับมือถือหรือแท็บเล็ตได้อีกด้วย ที่สำคัญหลังเล่นเสร็จสามารถยกเก็บแบบนี้ได้เลย เบาะนุ่มนั่งสบาย หน้าจอแสดงสถานะครบครัน ทั้งจำนวนครั้ง เวลา แคลอรี่จำนวนครั้งทั้งหมด เครื่องตีพับเก็บได้ cardio ง่ายไม่กระแทกเข่า กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย